สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์เนนกัดครับวันนี้เราจะบรรยาย Real Madrid ครับ
โอ้โห น่าประทับใจมากครับคุณอดิศร คุณต้องกระดกลิ้นรอเรือด้วยนะครับภาษาสเปนน่ะ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มครับ เอสเซียง อิมาเรีย คริสเตียโนโรนัลโด เคดิล่า วาราน เซคิโอลามอส อาเยนลอบเบน คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดยิง Arsenal กำลังโดนนำอยู่ครับ อาเตต้า แจ็ควิลเชียร์ กิฟส์ ผ่านบอลได้ดีครับผู้เล่นชั้นยอดนี่ทำดูเหมือนง่ายครับ อังเคิลดิมาเรีย แต่การเคลื่อนที่ไม่มีบอลนี่ทำได้ดีมากครับแล้วมีโอกาสที่จะผ่านบอลแล้วผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก เวลาเหลือน้อยเต็มทีครับแล้วก็ยังโดนไล่ออกอีก
ใช่แล้วครับคุณอดิศรเขาน่าจะโดนอีกหนึ่งใบนะครับ
จังหวะเข้ายิงนะครับทำได้ดีนะครับแต่ก็เฉียดไปนะครับ
คุณอดิศรครับต้องมีการหลอกผู้รักษาประตูบ้างนะครับ
เคปเลอร์เฟเรล่าเซคิโอกาเซีย อาเยนลอบเบน ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับนัดชิงชนะเลิศที่มาดริดนะครับผมคิดว่าอาร์เตต้าน่าจะยิงฟรีคิกนะครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้นะครับ
แจ็ควิลเชียร์เอาละครับต้องเข้าบอลแบบนี้ครับและก็ทำได้ เขาถึงบอลนะครับแต่ว่าก็เก็บจังหวะนี้เล่นต่อไม่ได้ ซานติกาโซล่า หน้าบล็อกได้ดีครับก็เป็นเซคิโอลามอสนั่นเอง อาเยลอบเบน มันเป็นโอกาสครับ คริสเตียโนโรนัลโดโดยปกติแล้วยิงลูกบอลในลักษณะนี้ก็น่าจะเกิดผลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อืมใช่ครับคุณควรจะยิงให้โดนบริเวณกลางลูกนะครับ
ช้าที่สุดเลยครับวันนี้ Arsenal ออกตัวได้ช้ามาก แจ็ควิลเชียร์ วาราน ซามิเกดิล่า เอสเซียง เซคิโอลามอส อาเยลอบเบน ดิมาเรีย ผ่านบอลไม่แม่นยำเลยนะครับบอลหลุดออกไปจะเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ คริสเตียโนโรนัลโด ซิโอวาลคอต ดิมาเรีย โลลองกอสเซียลนี่แล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ ฟรีคิกดีมากครับแต่ว่าเซฟเยี่ยม วาลาน มิเกลเอสเซียง อาเยลลอบเบน พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ ผู้เล่นกำลังเดินไปห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับจบครึ่งแรกแล้วเราคาดหวังว่าน่าจะยิงกันเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ครับคุณคิดยังไงกับเกมนี้ครับ
อืมน่าจะดีกว่านี้นะครับ สถิติบอกนะครับว่าไม่ค่อยมีจังหวะให้ตื่นเต้นหวังว่าเกมน่าจะดีกว่านี้นะครับ
เริ่มต้นครึ่งหลังแล้ว มิเกลอาร์เตต้า ซีโอวาลคอต นี่เป็นจังหวะปะทะที่คุณต้องการมากๆครับในแดนกลางครับพวกเขาต้องการที่จะเก็บบอลให้ได้ มาเซโล อังเกลดิมาเรีย คริสเตียโนโรนัลโดเบนเซม่า เอาละครับเป็นโอกาสครับ คว้าไว้ได้ดีครับผู้รักษาประตู คริสเตียโนโรนัลโดผ่านการผู้รักษาประตูจัดการได้ครับ
ถ้าการจังหวะพลาดเขาจะเสียจุดโทษและก็จะโดนไล่ออกด้วย
อาเยลอบเบน ทั้งสองทีมพยายามที่จะเก็บบอลจังหวะนี้ให้ได้ครับ โอซิล แจ็ควิลเชียร์ โอ้โหนี่แหละครับนั่นแหละครับที่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกนิ่งครับ ผ่านบอลดีครับ แท็กเคิลได้ขาวสะอาดนะครับเพื่อหยุดเกมรุกคาริมเบนเซม่า อาเตต้าคุณรู้ศักดิ์ครับคิดว่าปลอกแขนกัปตันทีมนั้นจะกดดันตัวเขาหรือไม่นะครับเพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีเลยครับ
กัปตันทีมถือว่าต้องเป็นแบบอย่างนะครับถ้าเล่นดีงานก็ง่ายแต่ถ้าเล่นไม่ดีทีมก็ขวัญเสียเหมือนกันนะครับ
ดิมาเรีย เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับวันนี้ผ่านบอลแย่มากครับ ซันติกาโซล่า โอ้เขาผ่านไปได้นะครับ แจ็ควิลเชียร์ ได้บอลแล้วนะครับผู้รักษาประตู เปิดเข้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กาโซล่า บอลลอยเข้าไปได้สวยครับเอาละครับกองหลังต้องป้องกันลูกเปิดเข้ามาพวกเขาตัดบอลได้ครับจากลูกจ่ายทะลุแจ็ควิลเชียร์ อาเตต้า ซาย่า โอซิลเกมรับทำได้ดีนะครับแต่ก็ยังแย่งบอลมาไม่ได้เพราะว่าเกมรุกของอีกฝ่ายเซตมาได้ดีเออผมมองว่าและเขาต้องทำอย่างอดทนด้วย วอลคอตเออจังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ ไปถึงครับสุดเหยียดเซฟเยี่ยมข้ามคานจังหวะเตะมุมนี้วิกฤตแน่นอนครับพวกเขาจะตีเสมอครับและมันเป็นโอกาสทองครับ และนี่จะเป็นโอกาสนะครับในช่วงเวลานี้แต่ว่ากองหลังอ่านเกมดีครับผู้รักษาประตูทำได้ดีครับจังหวะนี้ เราจะได้ยินเสียงนกหวีดเป็นครั้งสุดท้ายในเกมนี้ครับ พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากและก็จัดการยิงประตูได้
ผมคิดว่าการป้องกันของพวกเขาดีมากคุณอดิศร ไม่เสียแล้วลุ้นประตูหนึ่งลูก
นี่เป็นฟุตบอลที่สุดยอดจริงๆนะครับทุกท่านก็ได้ติดตามรับชมอย่างสนุกสนานจากการถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นินกัดลาคุณผู้ชมไปก่อน ลาตรีสวัสดิ์ครับ